Suptarkids ติดดาว
ทุกทัศน์ที่ดาว
และพิเศษมากๆเลยนะคะที่เรานะคะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะนักแสดงกิตติมศักดิ์นั่นก็คือคุณครูที่จะสอนวิชาปรุงยานั่นเองนะคะจากร้านเวทมนต์นะคะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะในการปรุงยาทุกรูปแบบเลยไปพบกับเขากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเจอกับครูสอนเวทมนต์ของเราแล้วค่ะเดี๋ยวมาเสกกันเลยค่ะ ฮันจูจูบุยมายมายมายโก และนี่ก็คือแม่มดกอเรียนาค่ะจะมาเป็นคุณครูสอนไร้เวทนะคะอันดับแรกเลยก่อนที่จะรับคุณครูเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนิมิตมนตราของเรานะคะก็จะต้องดูว่าความสามารถในการเสกเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ น้ำยาตัวนี้มีชื่อว่า น้ำยาเลือดมังกร ผู้ใดได้ดื่มเข้ามาแล้วจะมีอำนาจแข็งแกร่งดังมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกสาวและลูกชายจะโชคดีมีสง่าราศีนี่แหละมังกรทอง มังกรมังกรบินสูงเหลือดาว อยู่บนเมฆเทินฟ้าเดอะสกายมังกรมังกรเป็นตะยานข้างลาย ตาแดงจังปางดังไฟ เจ้าคือทายาทคนต่อไป ทรดงดงทรดงดงทรดงดงทรดงทรดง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 
และนี่ก็คือเวทมนต์ของแม่มดกอเรียนานั่นเอง ติดตามชมนะคะ ซิทคอมนะคะของเราแม่มดน้อยมนตราวิเศษได้ที่ช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะพบกันทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง สี่สิบ นาทีแล้วพบกันค่ะ
ว้าว น้ำหวานนั่นใครอ่ะฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะยายบ้อง
หรือจะเป็นเด็กใหม่
นั่นน่ะสิ ใช่ต้องใช่เด็กใหม่แน่ๆสวยเนาะสวยกว่าฮันนี่อีก
ฟ้าใสไม่ต้องพูดทุกอย่างก็ได้นะ
อุ๊ย ทำยังไงจะให้เธอมีใจ อยากเข้าไป ข้างในหัวใจเธอ ชอบเธอนะ ในวันแรกเจอ อยากให้เธอ เปิดใจรับฉันไว้ เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ เป็นไง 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 เป็นยังไงรู้สึกได้ไหมเธอ เห็นเบลอเบลอเมื่อเจอคาถาไป ใช้ได้ผล เห็นเธอมีใจ มาสิไปผจญภัยด้วยกันไง เจอเธอแล้วมันนอนไม่หลับ มีอาการกระสับกระส่าย ชอบเธอแล้วไม่รู้จะทำยังไง ต้องไล่หมดไล่หมดแล้วมั้งเนี่ย เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ เป็นไง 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 เสกเสกเสกคาถา เป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง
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 เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มนต์ทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
เป็นไง